สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ Discovery นะครับ เป็นรุ่น VTR นะครับนะฮะ จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด3รุ่นนะครับ3รุ่นนี้นะฮะฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันนะครับนะฮะ ปรับระด้านหน้าเหมือนกันนะ3ตัวนะฮะแล้วก็ปรับนอกนะครับ แล้วก็ปรับ set zero ได้นะครับไฟก็จะมี2สีนะฮะนะครับทั้ง3ตัวแล้วฮะมีไฟ2สีนะฮะ สีเขียวสีแดงแล้วก็ปรับความเข้มได้5ระดับนะครับเส้นเล็งเหมือนกันนะฮะทั้ง3ตัวนะฮะเส้นเล็งเหมือนกันเลยแล้วก็ มีตัวปรับเลนตานะฮะทั้ง3ตัวเลยนะปรับเลนตานะครับนี่ฮะ มีช่องนี้ไว้สำหรับเก็บลูกเบอร์2นะฮะนะครับหรือลูกกดนะครับเป็นลูกกดนะครับ6ช่องนะครับ ท่อ25มิลนะฮะท่อ25มิล นะฮะปรับหลาด้านหน้านะครับ ปรับหลานะหลานี้นะฮะ นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับความคมชัดของภาพนะครับ ของแต่ระยะของกล้องที่เราตั้งนะฮะเป็นตัวปรับความคมชัดของภาพ ท่อ25มิลปรับนอกนะฮะนะครับ ข้อแตกต่างของเขานะระหว่างกล้อง3ตัวนี้นะฮะจะต่างกันที่ ถ้าอย่าง 3.2 นี้นะฮะระยะทำการเขาก็เริ่มตั้งแต่10เมตร ไปจนถึง200เมตรนะครับนะฮะถ้า46ก็10เมตร ไปจนถึง250เมตรนะครับ ถ้า624ก็10เมตรนะฮะถึง300เมตรนะฮะระยะทำการของเขานะครับ เขาปรับหลาหน้านะฮะทั้ง3ตัวเลยฮะ เป็นตัวปรับความคมชัดนะฮะท่อ25มิลปรับนอกนะ ปรับนอกปรับซ้ายขวาสูงต่ำ ปรับหลาหน้าท่อ25มิล ตัวนี้ก็จะเป็นช่องรางฐานนะครับ ใช้ถ่าน CR นะครับ2032 1ก้อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับตะขยายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ นี่เป็นช่องเก็บลูกนะฮะ เบอร์2นะครับ หรือลูกทั้งสองนะครับได้นะครับ6ช่องนะจะมีช่องกันทั้งหมด6ช่อง เห็นไหมฮะ นี่ครับ เป็นช่องเก็บลูกนะฮะ6ช่อง ตัวนี้ตัว3ตัวนี้นะครับปรับ set zero นะฮะ เวลาปรับ set zero นะฮะใช้ปากกา L ที่แถมนะที่ร้านแถมนะคลายน็อตข้างบนออกนะครับ ถอดฝาครอบออกนะครับ มีจุดขาวๆไหมฮะ เนี่ยจุดขาวๆไหมครับก็จะมีอยู่ทุกตัวนะฮะ ตั้งเลขศูนย์นะฮะ เนี่ยเลขศูนย์นะครับ ให้ตรงกับจุดขาวนะครับ แล้วก็ล็อก เวลาปรับนะฮะปรับสูงต่ำหรือปรับซ้ายขวาเนี่ย ให้ยกก่อนนะครับ ยกก่อนนะครับปรับนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน เนี่ยยกก่อน นะ นี่ ยกเสร็จแล้วก็ปรับแล้วก็ล็อกนะเป็นเรื่องอะไรไหมครับ นี่เหมือนกัน สำหรับขนาดเขานะครับ แต่ละรุ่นนะฮะตัวแรกนะครับ ตัว 32 นะครับ ตัวแรกนะฮะขนาดของเขานะฮะ32 42นะฮะความยาวเขาก็อยู่ที่315มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่520กรัมนะครับตัวแรก32 40นะครับ ตัวที่2นะฮะเป็นตัว46นะครับ42นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเขาก็อยู่ที่525กรัม ความยาวเขาอยู่ที่326มิลลิเมตรนะความยาวเขานะครับตัว46นะครับ ตัวที่3นะครับ624นะครับ624นะ42นะครับ น้ำหนักเขาก็อยู่ที่525กรัมความยาวเขาก็อยู่ที่365มิลลิเมตรนะครับความยาวของเขานะครับ สำหรับของแถมเขานะครับนะฮะที่แถม ในอุปกรณ์เขาก็จะมีฝาครอบมันจะมีฝาท่อบังแสงทุกตัวเลยนะฮะ ท่อบังแสงนะครับอย่างละชุดนะครับ ท่อบังแสงก็ใช้งานในที่ กลางแสงแดดนะครับนะฮะ ที่แจ้งนะฮะแดดสว่างๆนะครับ1ชุดนะครับ ฝาเปิดปิดหน้าหลังนะครับ อย่างละชุดนะครับ ขานะครับ ขาเป็นขาสมอนะครับนะฮะเป็นขาแข็งแรง1คู่นะฮะ ขานี่มีให้เลือกใช้งานอยู่2ขนาดนะครับมีขาขนาดรางขนาด20มิลกับ11มิลนะครับ1คู่นะครับแถมให้ น้ำมันชโลมปืนนะครับ1กระปุกนะครับ นะฮะ ป้องกันสนิมนะครับช่วยในการหล่อลื่นนะครับ ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์อาวุธปืนนะครับ1กระปุกนะครับแถมให้นะครับ แส้งูนะฮะนะครับทำความสะอาดพวกปืนยาวนะครับอัดลมอัดแก๊สนะครับลูกทั้งสองนะครับ1ม้วนนะครับแถมให้นะครับ ถ่านนะครับเป็นถ่านของ Panasonic นะครับ2032นะครับนะฮะ3ก้อนนะครับใช้แก้นเดียวแต่ว่าแถม3ก้อนนะครับ ระดับน้ำนะสำหรับตั้งกล้อง1ตัวนะครับ แต่ละชุดก็จะมีคู่มือเขานะฮะนะครับคู่มือเขานะฮะ พร้อมผ้านะครับพร้อมรับประกันสินค้านะครับ สินค้านะครับ สินค้ารับประกันนะครับถ้ามีปัญหาภายใน30วันนะครับ ทางร้านนะครับเคลมนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อราคานะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับทางร้านก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ